ก็มาชมต่อเลยนะครับเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่เช็คระดับแชสซีแล้วก็ไล่ดัดบิดนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาสังเกตบริเวณตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมดัดบิดกลับไปกลับมานะครับ เหล็กเนี่ยมันดิ้นนะครับ มันดิ้นกลับไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับไป ดัดนะครับแชสซีนะครับ บริเวณด้านหลังซ้ายขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในช่วงคอด้าน ด้านหน้าของคอขวดตรงนี้นะครับ โอ้โหมันมันแข็งมากนะครับ มันแข็งมากจริงๆนะครับ ดึงนะครับ ดันขึ้นแล้วก็ดึงลงนะครับ แต่ นะครับยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำให้ ในส่วนของแชสซีเนี่ยนะครับบิด นะครับบิดกลับคืนไปอีกทีนึงนะครับ ก็ต้องมาเริ่มไล่กันใหม่นะครับ งานดัดแชสซีนะครับ มันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะดัดง่ายๆนะครับ ต้องคำนวณแล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกสเปคของแชสซีให้ดีนะครับ ก็คือล็อกเป้าให้ดีๆนั่นเองนะครับ ว่าเราจะดัดจุดไหนไปถึงจุดไหนนะครับ ก็ถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ยนะครับ เวลาเราดัดนะครับ งานมันก็จะออกมาตามที่เราคิดไว้เลยนะครับ แต่บางครั้งนะครับแชสซี เหมือนกับช่างศักดิ์ที่เคยพูดไว้นะครับ ว่าแชสซีแต่ละรุ่นรถแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อมันไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งมันชนมาลักษณะเดียวกันนะครับ แต่การทำงานนะครับ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็คือนะครับคล้องโซ่ ที่เห็นคล้องโซ่เยอะๆแบบนี้นะครับ ก็คือกันนะครับ กันไม่ให้แชสซีมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่มีแท่น Universal Jig นะครับ ก็มีหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาว่าเห็นเขามีแท่นจิกระบบคอมพิวเตอร์ทำกันแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ มันก็เป็นบางอู่ นะครับ บางอู่เขาก็มีทุนซื้อนะครับ แต่บางอู่เขาก็ไม่มีนะครับ อันนี้เราจะเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ การทำงานมันแต่ละคนแต่ละอู่นะครับ มันก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างแตกต่างกันไปนะครับ แต่เรามีวิธีไหนเราก็เอามาแลกกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดัดบิดแชสซีช่วงคอขวดนะครับ ช่วงที่แข็งที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงแคบ เราจำเป็นที่จะต้องดัดช่วงแคบนะครับ ถ้าแชสซีมันบิดเราไปดัดเราไปดัดช่วงยาวๆเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นเกินนะครับ มันก็จะขึ้นเกิน เพราะว่าเราไล่แชสซีมาได้ถึงตรงนี้มันเสมอกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับแท่น Universal Jig เนี่ย มันก็จะมีระบบไฮดรอลิกนะครับ มีระบบล็อกหลายๆจุดหลายๆที่นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นแท่นที่ทำมาสำหรับรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็คือทำงานได้ใกล้เคียงกันกับ แท่น Universal Jig นะครับ แต่มาตรฐานหรือไม่มาตรฐานอันนี้มันไม่มีอย.รับประกันนะครับ ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราจะใช้แท่นไหน เราจะมีแท่นดีหรือไม่ดี เราจะดัดแบบไฮดรอลิก หรือจะดึงแบบลอก หรือจะดันแบบเกลียวนะครับ งานที่เราทำออกมาก็ต้องให้มัน นะครับ ได้สเปคโรงงานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ลูกค้าเอารถไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ตอนนี้ก็ไล่ดัดแชสซีลงมาที่ระดับ หูโช้คนะครับ ตอนนี้ใช้เลเซอร์ส่องไปบริเวณหูโช้คแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เหลืออีกนิดเดียวหลังจากที่ดัดช่วงคอขวดขึ้นมาเสมอกันนะครับ ผมก็จะ มา ดึงนะครับบริเวณ หัวโช้คนะครับ ด้านหน้าลงนะครับนิดนึงนะครับ ให้มันต่ำกว่านะครับ ลองดูซิมันจะได้ไหมต้องต้อง ต้องใช้โซ่นะครับ ล่ามหัว หัวเชสซีด้านหน้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป่าไฟนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มันย่นนะครับ ตรงที่ผมเป่าไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันย่นเข้าไปด้านในนะครับ มันย่นเข้าไปด้านในก่อนที่เราจะตัดออกเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องทำให้มันยืดตัวออกมาก่อน เพราะว่าถ้าเราไปตัดเลยนี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเหล็กมันจะขาดมันจะเกินกันเวลาเรา เวลาเราเปลี่ยน เวลาเราต่อหัวเชสซีตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วเราวัดดูสองฝั่งเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน เอาเข้ารอยเดิมแต่ถ้าเราไม่ดึงเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแน่นอนมันจะย่น ทีนี้พอมันย่นปุ๊บเราใส่หัวใหม่เข้าไปมันก็แหงนขึ้นเหมือนเดิมนะครับจำเป็นที่จะต้อง เอาหัวตัวนี้ลงก่อนนะครับ ที่เห็นผมเป่าไฟเยอะๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นคราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมัน เครื่องนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เครื่องมันซึมนะครับคราบน้ำมันเครื่องคราบน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมัน power นั่นเองนะครับ ผมก็เป่าเป่าไฟให้มันไหม้ไปนะครับ เป่าไฟให้มันไหม้เวลาผมพ่นสีจริงเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ สวยๆนะครับ มันก็จะไม่มีคราบมันคราบน้ำมัน เพราะว่าถ้ามีคราบน้ำมันเราพ่นสีไปเนี่ยมันไม่เกาะนะครับ มันไม่ค่อยเกาะ อ้าวหลังจากที่ดึงฝั่งโน้นลงเรียบร้อย นะครับ ก็มาดันฝั่งนี้ขึ้นช่วยอีกนิดหนึ่ง นะครับ ช่วงคอช่วงนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยมันก็แหงนขึ้นเหมือนกัน นะครับ ทั้งสองฝั่งมันแหงนขึ้นหมดหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หมด หมดเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปไล่ๆมาตั้งแต่แรกๆที่ผมลงให้ดูนะครับ หรือใครที่เพิ่งเข้ามารับชม นะครับ ก็ไล่ย้อนกลับไปดูคลิป เก่าๆได้เลย นะครับ คลิปเก่าๆเมื่อก่อนก็มีนะครับ ทาง ช่องแฟนเพจนี่แหละ สมัยก่อนที่ผมดัดๆที่เพิ่งทำ ช่องเพจแรกๆเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้ การดัดบิด ผมก็จะใช้เป็นเหล็กกับไม้นะครับ วางพาดกันเป็นกากบาท โอ้แบบนั้นเหนื่อยนะครับ ยกกลับไปกลับมานี่ปวดหลังหมดเลยนะครับ แบบนั้นก็เป็นวิธีเก่าๆที่ใช้ได้ดีเหมือนกัน นะครับรถออกมาก็ดีเหมือนกัน แต่มันจะ มันจะต้อง ทำงานสองคนนะครับ ไหนจะยกเหล็กกลับไปกลับมาแต่ผมก็ทำงานคนเดียวแหละนะครับ ช่วงนั้นก็ไม่ได้มีลูกน้องอะไรนะครับ ตัวนั้นมันต้อง อ่าถ้าเป็นแบบยกเหล็กกากบาทนะครับดัดกลับไปกลับมาเนี่ยเราต้องคำนวณให้ดีๆเลยนะครับถ้า นะครับถ้าล็อกสเปคล็อกเป้าพลาดเนี่ยมันจะมันจะต้องไปเริ่มใหม่มาหมดนะครับสมมุติเราดัดช่วงหน้าตรงตรงคออะไรประมาณนี้นะครับแล้วเรากากบาท กากบาทถูกจุดแต่เรา ขึ้นน้ำหนักของแม่แรงนะครับขึ้นแม่แรงเยอะเนี่ยมันจะแชสซีเนี่ยมันจะย้อนกลับไปเหมือนเดิมก็ต้องไปไล่กลับมาด้านท้ายใหม่โอ้เหนื่อยกว่าตัวนี้อีกนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยทางอู่เขาก็นะครับทำขึ้นมาให้ใหม่นะครับเพราะว่ามันจะได้สะดวกสบายนะครับที่เห็นเสาสองต้นตั้งอยู่นะครับเพื่อนๆน่ะ ที่เห็นเสาสองต้นตั้งอยู่ผมก็ มาล็อกด้าน ตรงคอขวดไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่ล็อกตรงนี้ไว้นะครับมันดึงหัวแชสซี นะครับด้านหน้าซ้ายนี่ลงไม่ได้นะครับมันมันแข็ง นะครับก็เลยมามาเชื่อมเหล็กแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับแต่มาถึงตอนนี้ก็คือถ้าล็อกไว้แล้วนะครับพอปล่อยปุ๊บเนี่ย นะครับแชสซีบริเวณด้านหลังนะครับตรงนู้นตรงที่ผมเป่าไฟที่ผมขึ้นไม่แรงเมื่อกี้นี้มันก็ต่ำลงเหมือนเดิมนะครับก็จำเป็นที่จะต้องล็อกอ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับใช้แสงเลเซอร์ส่องมาดูซิมันใกล้เคียงหรือยังนะครับเพื่อนๆนะทุกคน นะครับตอนนี้ก็เช็คก่อนนะครับเช็คด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายก็ แสงส่องมาแล้วก็ดูแล้วก็เสมอกันเรียบร้อยนะครับโกหกกันไม่ได้นะครับนี่โกหกกันไม่ได้เราไม่ เราใช้เลเซอร์ส่องนะครับเพราะว่าเราไม่มี เขาเรียกอะไรนะ เรียกไอตัววัด นะครับที่เขามาวัดแชสซีนะเราไม่มีเราก็ใช้แบบนี้ดีกว่านะครับการเช็คระดับ นี่ ด้าน หน้าขวาของหูโช้คนี่ ด้านหน้าซ้ายของหูโช้คนะครับยึดจุดยึด จุดยึดปีกนกนะครับนี่จุดยึดปีกนกเท่ากันเรียบร้อย พอแชสซีเท่ากันเรียบร้อยนะครับตรงกลาง center ได้ผมก็จะตัดตรงนี้ทิ้งเลย อันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับแจ้งลูกค้าไปเลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับโอ้โหคันนี้ก็เหลืออีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรในในเครื่องเนี่ยนะครับก็ที่เท่าที่ผมดูก็มีท่อ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับท่อร่วม ไอ ดี แตกแล้วก็ก้นแท้งเนี่ยนะครับก้นแท้งของลูกค้านี่แตกไม่แน่ใจว่ามันซึมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว ต้องแจ้งลูกค้าไปอีกทีนึงให้ลูกค้าไป เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ถ้าเราไม่แจ้ง นะครับก็คืองานของผมเนี่ย ถ้ารื้อออกมาแล้วถ้าไปเจออะไรเสียหายนะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าแต่ก่อนที่จะรื้อก็ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าถ้าผมยกออกมาแล้วรื้อออกมาแล้วมีอะไรเสียหายนะครับลูกค้าก็จะต้องทำใจด้วย นะครับบางครั้งลูกค้าทำใจไม่ได้ก็นึกว่าแค่ดัดแชสซี สองหมื่นเก้าพัน แล้วมันจะจบนะครับบางครั้งมันก็ไม่จบแต่คันนี้ลูกค้าโอเคนะครับรู้เรื่อง นะครับรู้เรื่อง ก็ตัดออกทิ้งเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแชสซีตัวนี้เนี่ย ก็ในส่วนของด้านหน้าคานใต้หม้อน้ำเนี่ยมันก็เสียหายเหมือนกัน นะครับ มันก็เสียหายเหมือนกันแต่ไม่ ไม่ได้แจ้งลูกค้าเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าก็อยากจะช่วยช่วย save อยู่เหมือนกันนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นแล้วกัน เพราะว่าลูกค้าก็ทำเยอะนะครับคันนี้ คันนี้ก็คือทำ body หัวเก๋งด้วยนะครับ เพื่อนๆรอชมได้เลยนะครับ ว่ารื้อออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นหัวแชสซีที่ตัดออกมา ตัวนี้ก็เป็นจุดยึด จุดยึดเหล็กกันโคลงมันยึดไม่ได้นะครับนี่มันมันมันบิดเบี้ยวผิดรูปหมดแล้ว แล้วก็มันจับน็อตไม่ได้เลยนี่บิดเบี้ยวผิดรูป นะครับ ก็ body หัวเก๋งก็มีเปลี่ยนซุ้มล้อนะครับ แล้วก็แผงหน้า ผมแนะนำ ผมแจ้งลูกค้าไปให้เปลี่ยนซุ้มล้อกับแผงหน้านะครับ เพราะว่าซุ้มล้อกับแผงหน้าที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับทำการอาร์คเชื่อมมาเรียบร้อย ตามสภาพแชสซีที่บิดเบี้ยวผิดรูปนะครับ มันไม่สะเวลา เวลาเราทำแชสซีเสร็จนะครับ เอาหัวเก๋งมาวางเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าที่ได้เหมือนเดิมนะครับ ความเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนมาแล้ว แต่ผมก็จะต้องเปลี่ยนทิ้ง ไม่งั้นงานผมมันไม่จบ มันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ เกี่ยวกับบอดี้หัวเก๋ง เดี๋ยวรอรื้อก่อน ตอนนี้เอาแชสซีให้เสร็จก่อนนะครับ นี่ติดตั้ง หนวดคานยึด ผมเรียกว่าหนวดกุ้งเนาะ คานใต้หม้อน้ำที่เป็นเหล็ก คานยึดใต้หม้อน้ำสองอันนี่แหละ ผมก็จะเรียกว่าหนวดกุ้ง หรือ เพื่อนๆเรียกอะไรก็คอมเมนต์บอกช่างศักดิ์ด้วยนะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เลเซอร์มาส่องอีกทีนึงนะครับ ว่าเป้าของเรามันยังตรงหรือไม่ ต้องเช็คบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการตัดการ ตัดเหล็กทิ้งเนี่ยมันก็อาจจะมีเหล็กดิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เราเราต้องเช็คอยู่ประจำนะครับ ผมต้องเช็คอยู่บ่อยๆ กลัวมัน กลัวเหล็กมันคลาดเคลื่อน กลัวมุมทะแยงมันเพี้ยน กลัวระดับมันมันมันบิดกลับคืนนะครับ ถ้าเราไม่เช็คเกิดเราไล่เชื่อมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไล่เชื่อมไปเรียบร้อยจนเสร็จแล้วเนี่ย พอมาส่องไฟอีกทีอ้าวนะครับ ค่าของมันหายไปนะครับ อ้าวหลังจากที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยก็มาเช็คกันเลย นะครับ เช็คก่อนที่จะ พ่นสี นะครับ ก่อนที่จะถอดเหล็ก เอ้ก่อนที่จะตัดเหล็กยึดด้านด้านหลังออกนะครับร้อยเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้มอง นะครับ ก็ร้อย เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง นะครับ ผมก็ไม่ได้มองมัวแต่พูดนะครับ ก็เท่ากันนะครับ ด้านท้ายเท่ากัน เดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับ มุมทะแยงฝั่งนี้นะครับร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับจุดหกนะครับร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกจากมุมนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวน่าจะมีเช็คอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ สำคัญมากนะครับ นี่เพื่อนๆทุกคนตรงนี้สำคัญมาก ถ้าตรงนี้นะครับมัน ดัดออกมาแล้วนะครับ มันไม่เท่ากันนะครับให้เพื่อนๆทุกคน นะครับดันมุมทะแยงตรงนี้ให้ให้เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมุมทะแยง คานยึดปีกนกด้านล่างนะครับหกสิบเก้าครึ่งนะครับนี่ ฝั่งนี้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อก่อนฝั่งนี้มันจะเจ็ดสิบนะมั้งตอนนี้ก็เหลือหกสิบเก้าครึ่งแล้วนะครับนี่แน่นอนนะครับปีกนกสองฝั่งเดินหน้าเท่ากันแน่นอนนะครับ นี่ตรงนี้ก็วัดบริเวณ แสงเลเซอร์เลยลำแสงเลยนะครับนี่ก็ขึ้นมาตรงสันก็สามสิบเจ็ดนะครับส่วนในส่วนของ ในส่วนของวัดวัดล้อเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ ตั้งลูกเบี้ยวต่างๆนะครับผมก็ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะขาดเกินกันนิดนึงนะครับขาดเกินกันนิดนึงเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนคาน คานใต้หม้อน้ำนะครับตัวนี้มันก็จะล้างนะครับแต่แต่ผมก็จะ แต่ผมก็จะดันเผื่อตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะดันเผื่อตรงนี้ไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมันมันก็เสียหายเหมือนกันนะครับแต่ไม่อยากจะแจ้งลูกค้าให้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าถ้าเปลี่ยนก็จะเพิ่ม เพิ่มงบประมาณขึ้นไปอีกลูกค้าก็จะยิ่งเจ็บตัวเข้าไปอีกนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยสำหรับงานแก้ดัดแชสซีนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเหล็กตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเหล็กออกแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงพอแกะพอแกะเหล็กออกแล้วเนี่ยนะครับ แชสซีฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะต่ำลงทันทีนะครับนี่เลเซอร์ก็ส่งมาพอมันต่ำลงปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาเราประกอบเราไปเรา ไปตั้งศูนย์เนี่ยก็ต้องไปแก้ที่เหนียบแต่ถ้าเราประกอบแล้วนะครับแชสซีเสมอกันนะครับก็ไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพ่นสีนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจอย่าลืมคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามช่องช่างศักดิ์ ชาแนล ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ